สบายดีเด้อสบายดีปะทุคนมีพากันเฮ็ดอย่างกินแรงเนาะทุกคนขันบุ้งว่าสิเฮ็ดอย่างมาเด้อมาขวานหน่อไม้กินแรงน้ากันเมื่อนี้ค่อยไปตลาดไปพอ่อหน่อไม้งามงาบเปนต่แซ่พ่อก็เลยขึ้นยาก,กินขวานหน่อไม้ทาอิดก,กักระิมซอยหน่อไม้ปลาไว้แล้วกระิมะเกี่ยมเครื่องกันเฮ็ดขวากันเลยกระิมีเบคอนหมูบดและก็นหน่อไม้เส้นลอนหอมบัวกระเทียมเปิดตู้เย็นไปเห็นเบคอน กะเลว่าเอาลองพัดเซนหน่อไม้เบิงมันที่เป็นจังใดแต่ว่าแซบเลยทุกคนค่อยกะเคยเอาเดนสิ้นหมูสามชั้นนะนะมา,านนมคั่วเนาะทีออ่อันนี้มันก็คือซิ้นหมูสามชั้นแห้เลแต่ว่ากินมันบบคือกันอันนี้มันแซบมันหอมดีค่อยกะสิพัดเบคอนจนเกลือเหลืองแล้วก็ให้น้ามันออกน้อยหนึ่งแล้วก็เสี่ยวกะเทียมลงไปพัดให้มันหอมหลังจากนั้นแล้วค่อยกะสิเอาหมูบดลงไปคั่วเลย ขวาจนหมูบดสุกได้น้อยหนึ่งแล้วก็ะสรุงรสด,ด้วยน้ำมันหอยน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็นขนอพักพริกไทยแล้วก็สิเพิ่มสีสันด้วยเสี้ยวดำน้อยหนึ่งเวลาเอาเส้นร้อนลงไปพัดนะสีมันกระสีเป็นตาแซบแด๋มสีเข้มๆแด๋มเนาะว่าเรื่องขวานอไม้นี่ค่อยมากมากเลยตอนสมัยอยู่ลาวเนาะซื้อกินถุงห้าพันแต่ปัจจุบันนี้คือสิบูมีแล้วแหละถุงห้าพันเพราะไม่หยัางกระเพงละ สิมาถึงถุงห่าพันโทเก่าก็คือสิบได้แล้วลแหละเวลาก็มาขวดหน่อไม้กันต่อเลยค่อยกะสิขั่หมูไปให้มันซุกแด้จัหน้อยแล้วก็สีเยาหน่อไม้ลงใส่เลยกะซีพาดไปได้น้อยหนึ่งแล้วก็สเ,เสียงเสีเยวเส้นร้อนลงการเฮ็ออาหารของค่อยกะบบได้มีสูตรอย่างใดค่อยกะปรุงไปแล้วก็ซสิไปพร้อมหลังจากเอาเส้นร้อนลงแล้วค่อยกะสิหยดน้ําลงไปน้อยนึงพอให้ยันมีน้ําให้ร้อนซุกง่ายแดดนะ ค่อยสิผัดไปผัดไปจนกลัวเส้นร้อนสุกละหลังจากเส้นร้อนสุกแล้วก็จกังสีเอาหอมบัวลงไปผัดผัดให้หอมบัวหยุบน้อยหนึ่งแล้วก็ซิมรสซติกันไว้แล้วกับอดีแล้วก็เอาลงเลยขวานอ้ใยแซเบคอนค่อยแล้วแล้วทุกคนว่าเป็นแนวใดเป็นแต่แซบบัขวานอ้กินเขาข้าวเจ้าฮอน้อน่แซบคักแล้วทุกคนหลังจากขวานอ้อแล้วแล้วก็ซิม,มาซีมเลยซีมตอนฮอนห้อนนี่แหละ มาเด้อทุกคนมาซิมควอนเอาไม,ม้ใส่เบคอนนำกันคลิปวิดีโอนี้กระิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บายบายสบายดี